ลูกกระสุนวิถีโค้งมันลงเยอะครับก็ให้ผมถอนตัวลงไปที่บังเกอร์แต่ว่าในระหว่างที่ถอนตัวนั้นเนี่ยค.82 ก็ตก ลูกหนึ่งโดนที่ยอดมาอีกลูกหนึ่งก็ตกข้างหลังทำให้สะเก็ดระเบิดตรงนั้นเนี่ยกระจาย เข้ามาที่ตัวผมทางฝั่งขวานี่ครับแล้วก็สะเก็ดระเบิดก็เจาะทะลุเข้าที่ต้นขาบนเนี่ยครับทำให้เส้นเลือดแดงขาด
วันนี้พบกับวีรบุรุษปราสาทตาเมือนธม สิบเอกอภิวัฒน์ ชาญประโคน ด้วยเหตุผลทางด้านการทหาร เราจึงไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดบางส่วนได้
ในวันที่ 24 ที่ผ่านมานี่ครับชุดของผมก็ได้รับคำสั่งเร่งด่วนให้เตรียมพร้อม 100% แล้วก็เข้าไปวางตัวเพื่อคุ้มกันให้กับพันร้อย21ในการวาง รั้วลวดหนามที่หน้าปราสาทตาเมือนธมเพื่อตัดการเติมกำลังของฝ่ายกัมพูชาไม่ให้ขึ้นมาที่หน้าปราสาทได้
ตอนนั้นสถานการณ์ในปราสาทตาเมือนธมยังเงียบอยู่ใช่ไหมครับ
ในช่วง 6 โมงเช้าขึ้นไปเนี่ยยังเงียบเลยครับจนถึง 7 โมงกว่าๆยังเงียบ คือเงียบมากไม่มีอะไรเลยไม่มีเสียงอะไรเลย พอเราเริ่มวางลวดหนามก็จะเริ่มได้ยินเสียงทหารกัมพูชาเรียกรวมเพื่อจะเข้าตามจุดต่างๆที่เขาได้ทำเอาไว้พวกบังเกอร์คูสนามเพาะคูติดต่อนะครับ
พวกบังเกอร์ของเขาสนามเพลาะนี่อยู่ไกลไหมครับ
ไม่ไกลจากเรามากนะครับถ้าจากที่เคยเห็นก็จะห่างจากเรา 50 เมตรบ้าง 100 เมตรหรือแล้วก็จะมีแนวหลังไปอีก
ครับ
ครับมีหลายแนวครับ หลังจากนั้นช่วงประมาณ 7:45 นะครับก็เริ่มมีการใช้ปืนเล็กยิงเข้ามา เราก็ทำการตอบโต้ไปด้วยเช่นกันครับในขณะนั้น ต่อมาก็มีการยิงลูกปืนอาวุธยิงสนับสนุนครับส่วนใหญ่จะเป็น RPG ค.82 ค.100 ประมาณนี้ครับ แล้วก็ระดมยิงเข้ามา มันจะเริ่มจากปีกทางซ้ายของปราสาทนะครับทางทิศตะวันออก ไล่มาจากฐานหมูป่าเข้ามาปากกล้วยจนถึงซูลูซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่ผมประจำอยู่ก็ได้ฟังผ่านทางวิทยุสื่อสารนะครับได้ยินว่ามีการเติมกำลังเข้าของกัมพูชาประมาณ 30-40 นาย ไปที่ซูลูให้ระมัดระวังตัวไว้ด้วยแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มมีการระดมยิงประปรายแล้วก็ขยายมาจนถึงแนวฝั่งตะวันตกของปราสาทก็คือพูดง่ายๆคือฝั่งปีกขวาของตัวปราสาทครับแล้วก็ยาวไปทั้งแนวครับ
เขาพยายามจะเข้ามา
เขาพยายามจะดันครับต้องการที่จะดันแต่เนื่องจากความได้เปรียบของเราในส่วนที่ว่าฝั่งเรามันเป็นเนินที่สูงกว่า
ครับ
การที่เขาจะดันขึ้นมาก็จะลำบากแล้วก็เขาก็น่าจะมีข่าวเกี่ยวกับฝั่งเราอยู่บ้างว่าของเราก็มีแนวคูเลตที่มั่นแข็งแรงอยู่ก็คงจะดันขึ้นมายากเพราะเป็นช่วงเช้า
ครับ ครับ
แล้วการรบในช่วงเช้าแบบนี้ น้อยมากที่จะเจอครับปกติเราจะเจอช่วงตีสี่ตีห้าใช่ไหมครับ
ครับ
หรืออาจจะช่วงกลางดึก หรืออาจจะช่วงใกล้ค่ำไปแล้วแต่นี่คือโดนในช่วงเช้าเลย
ช่วงเช้าเลยครับ
ครับช่วงเช้าเลย
ทราบไหมครับว่าทำไมเขาถึงมาในช่วงเช้าเลยครับ
ก็คือผมคิดว่าในวันนั้นอาจจะเป็นด้วยปกติ 9 โมงเช้าเนี่ยจะสามารถปล่อยให้ประชาชนขึ้นมา ที่ปราสาทได้เหมือนทุกๆวันนะครับแต่เมื่อเราปิดกั้นแล้ว เราเข้าไปปิดกั้นแล้วเนื่องจากว่ากัมพูชาไม่ปฏิบัติตาม MOU และทางฝั่งเขาก็มีการให้ประชาชนออกจากพื้นที่ก็มีความหมายว่าเขากำลังที่จะใช้กำลังกับฝ่ายเรามันเป็นสิ่งบอกเหตุและหลังจากที่มันเริ่มระดมยิงมาจนทั่วพื้นที่ตามแนวเนี่ยครับก็มีสกอร์เปียนเข้าสนับสนุนของเราก็จะยิงสนับสนุนอยู่ข้างหน้าตลอดยิง
ครับรถถัง
จากทางข้างปราสาททางฝั่งตะวันออกนะครับยิงสนับสนุนช่วยเหลือ
ครับ
ทหารไทยเราที่กำลัง ยิงต่อสู้
ครับ
แล้วก็ผลักดันฝ่ายกัมพูชาไม่ให้ขึ้นมาในพื้นที่ของเราในระหว่างนั้นก็ ร้อยโทภัทรพงษ์ปารมีเนี่ยท่านก็เห็นว่ามันไม่ปลอดภัยสำหรับทีมผมที่เป็นชุดยิงตัดกำลังไม่ให้กับกัมพูชานั้นขึ้นมาเนี่ยมันเป็นอันตรายเนื่องจากลูกกระสุนวิถีโค้งมันลงเยอะครับก็ให้ผม ถอนตัวลงไปที่บังเกอร์ ทั้งนี้ผมกับท่านก็ถอนตัวลงมาแต่ว่าในระหว่างที่ถอนตัวนั้นเนี่ยไอ้ค.82 ก็ตก ลูกหนึ่งโดนที่ยอดมาอีกลูกหนึ่งก็ตกข้างหลัง ทำให้สะเก็ดระเบิดตรงนั้นเนี่ยกระจายเข้ามาที่ตัวผมทางฝั่งขวานี่ครับแล้วก็สะเก็ดระเบิดก็เจาะทะลุเข้าที่ต้นขาบนเนี่ยครับ ทำให้เส้นเลือดแดงขาดผมในขณะนั้นผมก็พยายามพยาบาลตัวเองด้วยการห้ามเลือดด้วยโทนิเก้แบบสำเร็จ นะครับก็ขันชนกแล้วก็ล็อกเอาไว้ แล้วก็
ตอนนั้นตอนที่โดนตอนนั้นรู้สึกมึนไหมครับหรือว่ามันแรงมาก
ตอนนั้นไม่มึนครับรู้สึกเลยว่ามันกระแทกเข้ามาแต่ความเจ็บไม่มีมันชาไปหมด และเลือดที่ขาก็มันรู้สึกอุ่น เพราะมันไหลออกมามากแล้วก็ที่มือรู้ว่าหักรู้ว่าสะเก็ดทะลุตรงนี้แล้วก็ออกนี้แล้วทำให้นิ้วมือหัก ก็ถือปืนไม่ได้ปืนก็วางไว้กับพื้นส่วนตัวผมก็ตะโกนบอก ร้อยโทพระนพงศ์ปารมีเนี่ยว่าผมโดนแล้วครับพี่ เดี๋ยวผม รัดห้ามเลือดก่อน หลังจากนั้นพอผมห้ามเลือดผมก็ไม่สามารถที่จะขยับตัวได้อีกแล้ว เนื่องจากขาไม่มีความรู้สึกอีกเลยเนื่องจากเรารัด
ขาชา
ห้ามไปแล้วชาไปหมดครับ
ไปหมดเลยครับ
ผมก็เลยบอกว่าพี่ เพราะว่าในขณะนั้นเนี่ยร้อยโท พระนพงศ์ก็โดนด้วยโดนทั้งขาซ้ายและขาขวาเลยแล้วก็ช่วงแขนด้วยนะครับท่านก็โดน ท่านก็อยู่ใกล้ๆผมท่านบอกว่าพี่ก็โดนแล้วก็รักษาตัวอยู่กำลังห้ามเลือดเหมือนกัน
ตรงนี้
ส่วนผมก็บอกว่า
ครับ
ผมเข้าไปไม่ได้ตอนนี้ผมคลานเข้าไปไม่ได้ผมไม่มีแรง
ก็คือเรายังอยู่กลางลานเลยใช่ไหมครับ
ผมอยู่กลางลานตรงนั้นครับ
กระสุนของข้าศึกก็ตกมา
ก็ยังตกอยู่ ส่วนผมก็ใช้ เสื้อเกราะเนี่ยปลดเสื้อเกราะออกมาเพื่อเอามาคลุมที่หัวส่วนหนึ่งแล้วก็อีกแผ่นหลัง เกราะหลังก็เอามาคลุมที่หน้าอกกัน อวัยวะสำคัญของตัวเองที่ว่ามันน่าจะช่วยได้มากกว่าที่เราจะเปิดโล่งเอาไว้
ครับ
ครับ
ตอนนั้นรู้สึกไงบ้างครับกระสุนก็ลงบาดเจ็บก็บาดเจ็บ
ตอนนั้น ก็รู้สึก หวั่นว่าตัวเองอาจจะไม่รอดแต่ก็คิดในใจว่า มาถึงขนาดนี้แล้วห้ามเลือดไปแล้วยังไงก็ต้องสู้จนรอดกลับไป อย่างน้อยก็ให้มันมีชีวิตกลับไปผมคิดอย่างนี้ครับ
ครับ
ให้มันยังเหลือชีวิตกลับไปแล้วก็ถ้าเกิด มันไม่ไหวจริงๆก็ถือว่าเราสละ ชีวิตเพื่อชาติไปแล้ว ครับผมคิดอย่างนี้ สุดท้าย ร้อยโทพระนพงศ์ปารมีเนี่ย ท่านก็วิทยุไปบอกกับ หน่วยของผมเองที่เป็น มีนามหน่วยว่าชค13นะครับชค13แต่เป็นส่วนแยกวิทยุไปบอกว่าตอนนี้ไม้บาดเจ็บชื่อผมนะครับชื่อเล่นเรียกว่าไม้บาดเจ็บบาดเจ็บหนักสาหัสเสียเลือดมากบาดเจ็บทั้งคู่ ให้เข้ามาช่วยด่วนเพราะว่าเลือดไหลเยอะมากครับเสียเลือดมาก ก็บอกให้รอก่อนให้รอก่อนเพราะว่าตอนนี้รถสายพานกำลังไปแต่รถสายพานพอมาก็ประมาณ เกือบ 10-20 นาทีก็ไม่สามารถเข้าได้นะครับเพราะว่าในนั้นเขาระดมยิงกันอยู่
ก็คือรถสายพานเข้ามาช่วยไม่ได้
เข้าไม่ได้แล้วก็พี่วรพจน์นะครับจ่าสิบเอกวรพจน์สายเลี่ยม ผมจำแม่นเลยเพราะท่านใจเต็มร้อยมากท่านก็ติดมากับรถ M113 นะครับ
เอารถสายพานครับ
ขอลงจากรถสายพานแล้ววิ่งฝ่า กระสุนขณะที่เขากำลังยิงนั่นแหละครับ
อืม
เข้ามา ช่วยผมจับพวกเข้าของที่ผมทับตัวไว้ออกแล้วลากผมเข้าไปในบังเกอร์
อืมอยู่ไกลไหมครับบังเกอร์ที่ลากไป
ครับ ไม่ไกลครับประมาณเมตรครึ่ง
อ๋อแต่เราไปไม่ได้
ผมไม่สามารถคลานไปได้เลย
อืม
ประมาณเมตรครึ่งเพราะเกือบจะวิ่งเข้าทันแล้วครับ
ครับ
แต่ว่าในส่วนของร้อยโท พระพงศ์ปารมีเนี่ยท่านอยู่ตรงหน้าบังเกอร์เลยพอท่านโดนปั๊บท่านก็ล้มตัว ท่านโดนแล้วท่านก็ล้มเข้าไปข้างใน ครับ
อ๋อครับครับ
ก็ ผมก็ พอได้พี่วรพจน์สายเลี่ยมเนี่ย ดึงเข้าไปพี่วรพจน์สายเลี่ยมก็ สังเกตอาการดูแล้วก็พยายามปลุกผมไม่ให้หลับ
ครับ
เพราะว่าอาการเสียเลือดเนี่ยมักจะเพลีย
ครับ
เพลียแล้วก็หลับไปแกก็พยายามปลุกตลอดเวลาว่าคุยกับพี่ก่อน
อา
คุยกับพี่ก่อน อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งหลับบอกคุยกับพี่ก่อน
ครับ อื
เอ็งแข็งแกร่งเอ็งคุยกับพี่ก่อน
ตอนนั้นเริ่มเพลียเริ่มเพลียเริ่มง่วงแล้วใช่ไหม
บอกครับพี่ มันเริ่มเพลียครับเพราะว่า เราเสียเลือดผมรู้ตัวเลยว่าจากที่ตัวอุ่นๆนะครับพอผ่านไปชั่วโมงครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยตัวเริ่มเย็นแต่เหงื่อแตก
อืม
ตัวเริ่มเย็นแต่เหงื่อแตก
ครับครับ
ครับเหงื่อแตกเต็มตัวเลย แล้วก็ แกก็เลย คลำดูที่แผลอีกทีหนึ่ง
ครับ
บอกว่าไหมมีแผลเยอะ เลือดไหลไม่หยุดสักที
อืม
เดี๋ยวเอา ของทูนิเก้ของแกมาเสริมอีกอันหนึ่งแกก็รัด ทีนี้รัดแน่นกว่าเดิมเลย
อืมครับ
แกรัดแน่นมากของแกนะครับรัดให้ผมแน่นมากจนว่าขาผมไม่สามารถขยับได้อีกแล้วไม่มีความรู้สึกอีกแล้ว
ครับครับ
ผมก็ บอกพี่ผมเจ็บ พี่รู้ว่าเจ็บเองทนก่อนเองทนก่อนนะ พี่ผมจะออกไปได้ตอนไหนนี่คือผมถาม ผมรู้สึกว่าผมหายใจจะไม่ออกแล้วผมรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกว่าจะหมดสติพี่เดี๋ยวพี่เองคุยกับพี่ก่อน เองคุยกับพี่ก่อนพี่กำลังเรียกรถเข้ามาเรียกรถสายพานเข้ามา อันนี้ก็มีวิทยุเข้าตลอดนะครับ จากส่วนบังคับบัญชาจากส่วน การยิง อำนวยการยิงต่างๆนะครับก็บอกว่าก็จะมีการยิงปืนใหญ่สวนเข้าไปก็จะมี 2-3 แพ็กเกจแล้วก็ยิงไปเรื่อย จนมาเจอช่วงแพ็กเกจของแพ็กเกจแตกอากาศ ผมจำไม่ได้ว่าประมาณกี่แพ็กเกจ แต่ผมนับก็ประมาณ3แพ็กเกจใหญ่
อืมปืนใหญ่จากอากาศนะครับ
ครับแตกอากาศประมาณ3แพ็กเกจใหญ่ ก็บอกให้รอก่อน บอกไหมรอก่อนนะ ตอนนี้เขายิงแตกอากาศครับพี่ แต่ก็ ถ้าผมไม่ไหวจริงๆลากผมออกไปก่อนเลยก็ได้นะพี่ตอนนั้นคือมันจะไม่ไหวแล้วจริงๆครับ ก็แตกอากาศไปเรื่อยพี่วรพจน์แกก็ ถามตลอดตอนนี้เป็นไงแตกอากาศเสร็จยัง ถ้าแล้วให้แจ้งมาด่วนเลยเพราะว่าพี่ต้องนำส่งไหมมันเจ็บหนักเลือดมันเสียมันเสียเลือดมาก มันเสียเลือดมาก บอกยังครับยังแพ็กเกจสุดท้ายให้หลบเข้าไปก่อน ก็นานมากครับร่วมๆ2 ชั่วโมงที่ผมอยู่ตรงนั้น ร่วมๆ2 ชั่วโมงครับ
ครับแล้ว
เพราะว่าผม
สึกครับ
หันไปถามพี่พัฒนพงศ์นะครับร้อยโทพัฒนพงศ์ ท่านชื่อตั้นนะครับพี่ตั้น ผมเสียเลือดไปนานเท่าไหร่แล้วพี่ ครึ่งชั่วโมงหรือยังไอ้ไหมมึงจะบ้าเหรอมึงเสียมาเป็นชั่วโมงแล้ว แค่ว่าอย่างงี้ผมก็เลยบอกอ้าวเดี๋ยวผมคิดว่าเพิ่งแป๊บเดียวนะแต่ผมรู้สึกตัวเย็นแล้วพี่ ผมรู้สึกว่าจับหน้าตัวเองเนี่ยผมเย็นไปหมดแล้วแต่เหงื่อผมแตกผมเสียเลือดเยอะ จนพี่จ่าสิบเอกวรพจน์นะครับสายเลี่ยมก็ อ้าว พร้อมไหม ครับพี่เอาผมออกไปแล้วก็มารับพี่ตั้น แกก็ลากผมออกไปนะครับได้ประมาณ เกือบจะ 40 เมตรได้แล้วครับลากเพราะว่าแกก็ยกผมไม่ไหว
ตอนที่ลากไปเจ็บไหมครับ
เพราะทั้งชุดเกราะเจ็บมากครับเลือดก็ยังไหลตามทางมีรอยอยู่แล้วก็ผมก็บอกว่าพี่ถ้าหยุดตรงนี้ พี่จะโดนด้วยมันอันตรายกระสุนมันยังกระจายเต็มไปหมดเลย งั้นพี่กลับเข้าไปนะไหมเดี๋ยวพี่ไปเอาพี่ตั้นออกมา ครับพี่เดี๋ยวผมจะพลิกตัวหลบเข้ากับ ไอหินทรายที่เป็นกำแพงหินทรายนะครับอยู่ทางขวา ผมก็พลิกตัวแล้วก็หลบเข้าไปใกล้ๆกับหินทรายเพราะว่า อย่างน้อยก็ป้องกันได้ส่วนหนึ่ง เพื่อไม่ให้เศษสะเก็ดอะไรต่างๆมันลงมาอีกครับเพราะว่าตรงนั้นผมมองเห็นมีแต่รอยสะเก็ดเต็ม แนวกำแพงหินทรายที่เขายังไม่ได้ซ่อมแซมนะครับ เต็มไปหมด หลังจากนั้นผมก็พยายามชะเง้อมอง ก็ยังไม่เห็นแกออกมาผมก็คลานไปข้างหน้าต่อได้ประมาณ5เมตร ได้ประมาณ5เมตรก็หมดแรง แล้วก็ นอน พลิกตะแคงชิดเข้าไปตรงแนวกำแพงนั้นอีกครั้งหนึ่งครับเพราะมันยาวออกมาหน่อยหนึ่งสักพักผมก็ได้ยินเสียง ออกมาผมก็มองเข้าไปแกก็แบกพี่วรพจน์สายเลี่ยมเนี่ยแกก็แบกพี่พระพงษ์ปารมีเนี่ยขึ้นหลังมาขี่แบบขี่ม้าส่งเมืองนะครับ ออก มาเสร็จปั๊บ ประจวบกับ น้องที่เป็นพลวิทยุที่รับวิทยุตลอดเวลานะครับก็ต้องเอารถกระบะมารับผมแทนกระบะของหน่วยนะครับ ลักษณะคล้ายๆรถสามฝอเมื่อก่อนนะครับ ก็เอามารับแทนเป็นรถกระบะอีซูซุ 1.9 นะครับตัวปัจจุบันที่ทหารเราใช้นะครับ ก็ขับมา ถอยมาจอด ตรงหน้าศาลา58ตรงหลังปราสาทตาเมือนนะครับ
ครับ
ตาเมือนธม แล้วก็ น้องอีก2คนก็คือน้องโอมกับ น้องจักริดครับเดี๋ยว น้องโอมกับน้อง ตั้มก็ไปวิ่งแบกผมมา ขึ้นรถคู่กันกับร้อยโทพระณัฐพงษ์ปารมี แล้วก็เหยียบรถเต็มที่เลย ออกมาส่งที่โรงพยาบาลพนมดงรักโดยไม่ผ่านที่โรงพยาบาลสนามของบก.เหมือนเขาเรียกอะไรนะทก.พันนะครับ ที่วัดบ้านหนองคนานะครับมันจะมีที่นั่นนะครับ
ครับ
ก็ไม่เข้าไปเลยแล้วก็ออกมาส่งที่โรงพยาบาลโดยตรง
ใช้เวลานานไหมครับจากปราสาทมาโรงพยาบาล
ในขณะ ตอนอยู่ในปราสาทผมเสียเลือดไปแล้ว2 ชั่วโมงใช่ไหมครับจากตรงนั้นน่ะ ไปจนถึงโรงพยาบาลประมาณ18 นาที18 นาทีครับ
ตอนนี้เสียเลือดมากเลยครับ
เสียเลือดมากครับ ไปจนถึงโรงพยาบาลซึ่งผมใกล้จะช็อกแล้ว แต่ยังรู้ตัวยังมีสติยังพูดคุยได้อยู่ครับแต่คือตัวเหลืองช็อกเลือดใกล้จะช็อกเลือดไปแล้ว ก็ พี่วรพจน์ส่งผมเสร็จรถยังไม่ทันออกเลยหมอกำลังเข็นรถเข็นเข้าไปก็มีลูกกระสุนฝั่งกัมพูชาเนี่ย ยิงเข้ามาในโรงพยาบาล ตกอยู่ข้างหน้าอาคารที่ผมกำลังเข้ารักษานะครับ อยู่ตรงใกล้ๆกับ เสาธง ครับทำให้ทุกคนต้องหมอบหมดเลยแต่ว่าพยาบาล ก็ไม่ได้หมอบอะไร เร่งช่วยผมตัดเสื้อตัดกางเกงออกจนหมดครับเพื่อให้ร่างกายผม ได้เห็นแผลต่างๆว่ามันอยู่จุดไหนบ้างครับแล้วก็ได้เห็นว่าผมทำการห้ามเลือดมาในระดับหนึ่งแล้วก็ตัดโทนิเก้ออกทั้งหมดแล้วก็เริ่มใช้ผ้าแบบนี้ครับผ้าลักษณะนี้ พันแผลผม
อืม
ทั้งขาเนี่ยครับ
ครับ
ครับพันเนี่ยไปจนถึงจุดนู้น ทั้งขา
แล้วตอนนั้นเห็นแผลตัวเอง
ผมยังไม่เห็นครับ
เอายังไม่เห็น
แต่รู้ว่ามันโดนตรงไหนบ้างผมรู้ว่าโดนช่วงหัวเข่าโดนช่วงหน้าขาข้างบน
ครับ
ไปพันขาเสร็จก็รีบ refer ส่งมาที่ โรงพยาบาลติดต่อมาที่โรงพยาบาลประสาทก่อนแต่โรงพยาบาลประสาทไม่สามารถรักษาเรื่องเส้นเลือดได้ จึงต้อง refer รับต่อจาก ช่วงของโรงพยาบาลอำเภอปราสาทเนี่ย มาที่โรงพยาบาลสุรินทร์ทันทีครับ
สุรินทร์
แล้วก็ได้รับการเข้ารับการผ่าตัดจากโรงพยาบาลสุรินทร์ในตอนนั้นก็ พ่อกับแม่ก็ใจหายเหมือนกันเพราะว่าเขาบอกว่า ถ้าเส้นเลือดเนี่ยไม่สามารถ ซ่อมแซมได้ก็จะต้องตัดขา ต้องตัดขา แต่ว่าคุณหมอเก่งมาก เก่งมากครับ
หมอเก่ง
ที่ช่วย รักษาผมจนขาผมกลับมา ใช้การได้
เป็นหมอผู้หญิงด้วย
แต่ตอนปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้เย็บปิดแผลนะครับเป็นบาดแผลเปิด
เป็นแผลเปิด
เป็นบาดแผลเปิดอยู่
เป็นเปิดอยู่ครับ
เป็นเปิดยังเย็บไม่ได้
เป็นแผลใหญ่ประมาณ20 เซน
20 เซน
มี2บาดแผลบาดแผลอีกอันหนึ่งก็ประมาณเท่าๆกันครับ คู่กันแต่อยู่ข้างขาหนีบ
ครับ
อันนี้เย็บไปแล้วได้ส่วนหนึ่ง
อืม
ก็ยังเหลืออีกหน่อยหนึ่งที่ยังเย็บไม่ได้เนื่องจากว่าแผล มันยังบวมอยู่ครับส่วนนี้ประมาณ20 เซนเท่าฝ่ามือเรานี่นะครับเท่าฝ่ามือเนี่ย
ครับ
มันครับ
แล้วหมอก็สามารถต่อเส้นเลือดได้
ต่อเส้นเลือดได้ครับท่านเก่งมากหมอท่านเก่งมาก
โอ้โฮ เก่งมาก ครับ
เป็น
เห็นพูดว่า
ถือว่าเป็นดวงดีของผมด้วยที่ว่า
ครับ
เห็นพูดว่าถ้าต่อไม่ได้ก็คือตัดขาออก
ครับต้องตัดขาอย่างน้อยต้องรักษาชีวิตเอา
อืม
ต้องรักษา
ไว้ว่าอย่างนั้นครับ
ครับ แล้วที่แขนเป็นไงครับตอนนั้น
ที่แขนก็คือโดนสะเก็ดทะลุจากเนี่ยครับ ตรงหลังมือเนี่ยครับ กระทบกับกระดูกนิ้วชี้ตรงนี้ครับ
ครับ
ทะลุออกมาที่อุ้ง ทำให้กระดูกนิ้วชี้ตรงนี้ครับหัก เท่านี้ครับตรงนี้มีเท่านี้แล้วก็มีจุดนี้ที่ทะลุแล้วก็ออกข้อศอกแต่ว่าไม่มีอาการเจ็บเนื่องจากเมื่อกี้ถามพยาบาลแล้วก็ถามแพทย์ว่ามันไม่โดนเส้นประสาทไม่โดน
อ๋อ อ๋อ ครับ
จุดสำคัญไม่โดนเส้นเลือดครับเพียงแค่มันทะลุผ่านออกไป
ครับ
ก็เลยไม่เจ็บ ครับ
อืมครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ครับแล้วพอมาอยู่ที่นี่ได้กี่วันแล้วครับตั้งแต่มา24เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ครับตั้งแต่24ถึงวันนี้เลยครับ
ถึงปัจจุบันเลย14วัน
14ประมาณ14นะครับ
ครับขวัญกำลังใจเป็นไงครับตอนนี้
ดีเยี่ยมครับขวัญกำลังดีใจดีเยี่ยมแพทย์พยาบาลบอกว่าตอนมาถึงที่โรงพยาบาลคือหมดสติไปแล้วแต่หมอได้ช่วยให้ฟื้นกลับมาคืนได้ทั้ง
ครับ
ช่วยกลับมาคืน
ที่ผมไปแล้ว ครับ
อืม
เขาหมดสติคือไปแล้วเขาช่วกลับมาคืน
ทั้งที่ผมไปแล้วก็ยัง ครับ หมอสามารถช่วยได้หมดเลือดไปประมาณ13 ถึง 15 ถุงครับถ้าผมจำไม่ผิด
ตอนครั้งแรกหมดก็เลย
ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าผมหมดสติไปมีคุณพ่อคุณแม่
หมอบอกว่าให้ผมหาเลือด
หาเลือด
หาญาติมาช่วยบริจาคเลือดเพื่อจะได้ช่วยผม
ญาติพี่น้อง มาช่วยบริจาคเลือด
ครับ
ก็เลยไม่รู้เป็นไปยังไงก็เลย
ไป
ไปออกมาตามสื่อ
ดังทั่วเลย
ไม่ทีแรกผมบอก
ผมก็เลย ตกใจ
มาช่วย
ขอบคุณท่านผู้การแล้วก็
ให้เลือด
ทั้งที่ถ้าพูดถึงว่าวีรกรรมผม
ท่านประชาชนพี่น้อง ชาวไทยอ่ะเนาะ
มันโดดเด่นไหมก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรครับ ก็เป็นเพียงการ
ผมซึ้งมากเลยน้ำใจพี่น้องไทยเรา
คุ้มกันแล้วก็ระวังป้องกัน แล้วก็ รอตัดกำลังที่เขาจะขึ้นมา
ครับ
ครับตอนนั้นเอง
แล้วนับจากวันนี้ไปถ้าแผลหายแล้วเนี่ย ตั้งใจจะกลับไปสู่แนวไหมครับ
ก็ยังตั้งใจที่จะไปครับเพราะว่าพี่น้องผมยังอยู่ ชุดเดียวกันก็ยังอยู่
ครับ
<laughs>
มีอะไรที่จะส่งกำลังใจไปถึงพี่ๆน้องๆที่ยังอยู่ในหน้าแนวมั้งครับ
ก็อยากฝากกำลังใจไปว่าขอให้ทุกคนเข้มแข็ง สู้โดยอุดมการณ์สู้ด้วยความรักชาติมันจะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ผลักดันให้เราสู้ อะไรก็ชนะ สู้ศัตรูก็ชนะ แล้วก็อยากให้รักษาเนื้อรักษาตัว ระวังให้มาก ครับเพราะว่า อาวุธที่เขายิง เขาไม่ได้เล่นตามเกมเหมือนเรานะครับ ไม่ได้เล่นตามหลักสากล ครับ
ครับ
ของเรายัง มีเตือนมีอะไรของเขาใหญ่ก็ใหญ่เล็กก็เล็ก เล่นก่อน
ครับ
ครับ
นี่นะครับ
พอทุกคนไม่ว่าจะเป็นพลทหารไม่ว่าจะเป็นนายสิบหรือนายทหารที่อยู่หน้าแนวเรามีค่าเหมือนกันเราเป็นทหาร
ท่านนายกก็ถาม
เรามีฝีมือที่จะรบเพื่อชาติเพราะฉะนั้นก็อยากให้ดูแลทุกคน ครับ ผมขอแค่นั้น
ในฐานะที่เราได้เลือดบริจาคมาจากพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเลย
ค่ะ
ครับ
อยากจะให้ฝากขอบคุณพี่น้องประชาชนครับ
ครับอยากขอบคุณ มากๆผ่านสื่อของอาจารย์ว่า ผมรอดชีวิตมาได้ก็ด้วยเลือดของทุกคนที่ร่วมบริจาค แล้วผมก็ คิดว่า ผมรอดมาได้ในครั้งนี้ผมก็จะทำงานของผมในหน้าที่ของเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติให้สมกับเป็นทหารของประเทศไทยเรา ต่อไปข้างหน้า ครับ ครับขอบคุณทุกๆคน ที่ ได้ช่วยเหลือมานะครับ ได้ช่วยเหลือผมมา ด้วย
เป็นในสิบเสรักอยู่ด้วยอ๋อโอเค
แต่ว่าไม่ได้มีความรู้ลึกเท่าไหร่แค่ว่าเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น
อืมอืม อืมอืม วันนั้นภารกิจอะไร
วันนั้นภารกิจคือ ระวังป้องกันและก็ป้องกัน ไม่ให้ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเพิ่มเติมกำลังขึ้นมาที่หน้าปราสาทในขณะที่สนับสนุน1,121ในการวางรั้วลวดหนามปิดกั้นทางขึ้นครับ
อืมอืม
ที่หน้าปราสาทตำบล
เพราะว่าชุดรบพิเศษกับ นักรบชุดดำอาสาสมัครทหารพรานเนี่ยแนวหน้าอยู่แล้วนะเนาะ
เสร็จแล้วเหตุการณ์นั้นคือ 2 ชั่วโมง
ครับ
ครับอยู่ในนั้น2 ชั่วโมง
แต่น้องก็มีร่างกายแข็งแรงถ้าเป็นพวกเราคงไม่เหลือ
ครับ อืมอืม
เขาก็ช็อกอยู่นานครับมาถึง
นะ อืม
โรงพยาบาลสุรินทร์ก็ได้เติม สารพัดเลยฮะทั้งน้ำเกลือทั้งเลือดทั้งอะไรเทเข้าไป
อืม ครับพี่ครับพี่อืม
พอได้สติก็เอาเข้าห้องผ่าตัด
อืม อืม
มีศัลยแพทย์หลอดเลือดครับท่านฮะนี่ภูมิใจเลยฮะนำเรียนท่านว่าโรงพยาบาลเรามีศัลยแพทย์หลอดเลือดแล้ว
อืม อืม อืม
ไม่เหมือนปี 54 ถ้าปี
อืม
54 ลำบากเลยนะครับปี
เออ
54 ที่ปะทะครั้งแรก
อืม
เราเข้าห้องผ่าตัด 5 ชั่วโมง
อืม
เส้นเลือดเล็กๆเนี่ยฮะ5 ชั่วโมง
ตอนนี้ไม่มีอะไรกังวลแล้วพี่หมอ
เส้นเลือดใหญ่ครับเส้นเลือดแดง
ตอนนี้ไม่มีตอนนี้ภาพรวมไม่มีอะไรกังวลแล้ว
femoral artery ครับครับ
ไม่ตอนนี้ภาพรวมไม่มีอะไรกังวลแล้วนะ
ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เราจะปิด flap
ครับ
เพราะตอนนี้ต้องทำให้ไอ้ตรงนี้ยุบบวมลงแล้วก็ flap ตรงนี้ก็จะได้ปิด
ครับ ครับ
ก็น้องเขาก็เดินได้
ไม่มีอะไรกังวลแล้ว
ครับ
เนาะไม่กังวลแล้วเออ
ขยับ เท้าได้นะท่าน
ครับตอนนี้ขยับได้ครับ
เออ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 
ไม่มีปัญหาเรื่องเสียขาละ
โอเค
เล็กน้อยครับ
ผมอยากขอบคุณ
อืม
ท่านที่
ช่วย
ท่านผู้การแล้วก็คนแรกเลยที่ช่วยบริจาคเลือดให้ลูก ไม่ครับ แล้วก็ประชาชนชาวไทย
ทุกคน
ทุกท่านทุกคนเลยครับ
ทุกคนทุกท่าน
ถ้าผมสามารถเดินกราบเท้าทุกคนได้ผมก็
ก็อยากจะทำอย่างนั้น
จะเดินกราบครับ
เพราะว่าเท่ากับลูกเราฟื้นนะ
ครับ
ถ้าไม่มีเลือดก็ <laughs> ไม่
ตอนที่ทราบข่าวว่าน้องไม้ ได้รับบาดเจ็บแล้วมาหาที่เนี่ยรู้สึกไงบ้างครับครั้งแรกเลย
ทางนี้อึ้งอึ้งพักหนึ่งคือแบบอึ้งไปพักหนึ่งส่วนพ่อเขาจะ
ครับ ร้อนครับ
หลอนพ่อเขาจะแบบ
คุณพ่อร้องไห้
ครับ
พ่อเขาจะแบบตกใจแต่ไม่กล้าให้แม่ตกใจ
อืม
กลัวแม่ตกใจ <laughs> เพราะแม่ไม่สบาย ตอนแรกก็ทำ ก็มีแบบคิดเหมือนกันแหละว่า ลูกต้องไม่เป็นไรลูกต้องรอดอะไรเงี้ยก็คิดอยู่ พยายามทำใจให้แบบเข้มแข็ง ไม่อยากให้ลูกรู้ว่าเออแม่อ่อนแอนะอะไรเงี้ย แล้วกลัวลูกห่วง เขาจะเป็นห่วงพ่อกับแม่
คุณพ่อนะครับ ตอนที่มาถึงที่นี่
ผม พูดไม่ออกแล้วครับ ได้เห็นหน้าลูกผมก็ ดีใจครับ
มาให้กำลังใจน้องๆแล้วก็ ถ้า อะไรอะ ในความโชคร้ายก็มีความโชคดีอยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็ เห็นแล้วว่าความรัก ความห่วงใยพี่น้องเราในชุด นักรบด้วยกันเนาะ
ครับ
พี่คนนี้แม่งจำไปจนวันตายอะนะ
ใจแกเกินร้อยจริงๆครับ <chuckles> ครับ
ใช่ป่ะ คือไม่ห่วงชีวิตตัวเองเลยห่วงน้องนะ
ใช่ครับ
สุดยอดอะนี่คือนักรบ
แล้วก็เป็นคนที่ปลุกผมตลอดเวลา
อืม
และเป็นคนขับรถส่งผมที่โรงพยาบาลพนมดงรัก
อืม ทุกอย่างเลยนะตั้งแต่วินาทีที่โดน
ครับ
สุดยอดว่ะ
อยู่กับผมทุก
เออ
ห่วงเวลาเลยคู่กับ supporter
แล้วตอนนี้ยังอยู่แนวหน้าอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ก็เจ็บด้วยกันครับโดนด้วยกัน
ล่ะ
อ๋อหมายถึงคนที่ช่วยใช่ไหมครับยังอยู่แนวหน้าครับ
เออพี่ ยังอยู่เลยใช่ไหม
ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ในหน้าทำ
เออสุดยอดว่ะ
อีกท่านหนึ่งอยู่อีกห้องหนึ่งครับท่าน
ครับ
หน้าที่แทน
ในชุดเดียวกันที่ว่าคน
ครับชุด
ตำแหน่ง
ที่สองเออ
เดียวกันครับ ท่านนั้นพลแม่นปืน
ผมอยู่
เออ พี่อะไรนะที่ช่วยลากเองมา
พี่จ่าสิบเอกวรพจน์ครับ
เออเจอแล้วเจอบอกว่า
วรพจน์สายเลี่ยม
พี่ฝากขอบคุณด้วย
ครับ
นะเออเออ